รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
แยกออกมาสองอัน
1 2 3 4 5 6 7 8 8
อ่ะ เหลือเท่าไหร่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการก้าวที่กล้าเป็นประจำในทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ผมเดินทางมาที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโรงเรียนแห่งนี้มีชื่อว่าโรงเรียนวัดวรจันทร์นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนประถมนะครับขนาดกลางแห่งหนึ่งนะครับเหตุผลที่ผมชวนคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับเพราะว่าที่นี่มีแม่พิมพ์ของชาติคนหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะมีความพิการทางด้านสายตา แล้วก็ไม่ได้มีวุฒิการศึกษาในเรื่องของการเรียนการสอนแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขามาทำหน้าที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเด็กๆในพื้นที่ได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปทำความรู้จักกับเธอพร้อมๆกันคุณครูเมย์บัณฑิตาชูวงศ์ครับ ที่ห้องเรียนพิเศษนะครับบริเวณชั้น 2 ของอาคารแห่งนี้แหละครับก็เป็นสถานที่ที่ครูเมย์หรือว่าครูอาสาเมย์นะครับ ก็มาช่วยนะครับในการสอนเด็กๆที่เห็นอยู่ก็คือครูเมย์ก็กำลังสอนเด็กๆ4คนนะครับแล้วก็บนโต๊ะก็มีสื่อการเรียนการสอนอยู่หลายชนิดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีคุณครูครับ สวัสดีครับครูเมย์ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับสอนวิชาอะไรครับคุณครู
คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์
ค่ะก็คือรูปทรงเลขาคณิต
ครับ
ค่ะแล้วก็การนับจำนวนการลบการบวกอะไรอย่างนี้
ผมขออนุญาตถามระดับการมองเห็นของครูนี่เป็นอย่างไรครับ
คือไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยแต่ว่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ผม
ใช่ค่ะ
เห็นครูก็บอกสีได้ว่า อันไหนเป็นสีไหนนี่อันนี้
อ๋อก็คือจะมีคุณครูมาสอนอีกทีหนึ่งว่า เวลาสอนน้องเนี่ยเราจะต้องจำเป็นต้องรู้ด้วยว่าอันนี้สีอะไรเพื่อจะให้น้องเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้คือสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับแล้วนี่สอนน้องๆนี่ชั้นไหนบ้างครับ
มาแนะนำตัวทีละคนค่ะใช่ค่ะ
ให้แนะนำไปก่อนนะครับ ชื่ออะไรครับ น้องโต๊ดน้องโต๊ดน้องโต๊ดอยู่ชั้นปไหนครับป.4
น้องโต๊ดคนนี้
น้องคนต่อไป
ป .5 ครับ
คนนี้ ป .5 ชื่ออะไรครับ
เทนครับ
น้องเทนอ้าวแล้วฝั่งนู้นแต่งชุดลูกเสือด้วยนะครับครู
น้องมิกครับอยู่ป .4 ครับ
น้องมิก ป.4
ชื่อการครับ
อยู่ปไหนครับ
ป .4
ปอะไรลูก
ป.4 ทำไมครูถึงต้องสอนเรื่องของการนับการจำนวนกับเด็กกลุ่มนี้ด้วยล่ะครับ
เพราะว่าน้องเขายังไม่สามารถรู้ได้ว่าคืออันนี้
อืม
1 2 3เนี่ยมันคืออะไรคือถ้าเกิดเราพูดไปว่าอ่ะ1 2 3น้องก็จะไม่เห็นภาพ
อื
เราก็จะใช้สื่อโดยการที่ใช้ลูกปัด
ม อ๋อ
ให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา
หัวใจของการที่เรามาสอนเด็กพิเศษเนี่ยต้องทำยังไง
คือขั้นแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาไม่สามารถเรียนแบบเด็กปกติได้เพราะว่าเขาจะช้า
อื
ค่ะ
ม
เขาก็จะช้าหน่อยคือความอดทนหนึ่งเราต้องมีความอดทน
อืมต้องอดทนด้วยเนาะอ๋อ
ใช่ ค่ะสองคือใจต้องเย็น
ใจต้องเย็น
ใช่ค่ะ
อดทนใจเย็น
ใจเย็นใช่แล้วสามก็คือเราต้องพยายามพูดกับเขาให้เยอะๆเพราะว่าถ้าเขาสื่อสารกับเราแสดงว่าเขาตอบสนอง
อืม ครับและอย่างการที่เราอาจจะ ไม่ได้มองเห็นเขาเนี่ยเรามีวิธีการยังไงที่ทำให้
ค่ะ ก็คือ
ดึงความสนใจเขามาอยู่กับเรา
จะเรียกชื่อตลอด
เรียกชื่ออ๋อ
<laughs> ถ้าเรียกแล้วไม่ตอบก็คือเราก็จะแบบ พี่การ
อ๋อ
ปกติคือจะไม่พูดเราก็จะพี่การพี่การครับอะไรเงี้ยพี่การก็จะแบบอ๋อคือแกจะนั่งเงียบตลอดเราก็จะแบบไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> ต้องคอยเรียก
อ๋อ อ๋อเราก็คือไม่รู้ reaction ของเขาว่าเป็นยังไง
ได้ วันนี้พี่จะมาสอนให้ นับจำนวนนะครับ นี่ หยิบมา5ลูกแล้วมาใส่ตรงนี้ไว้ นะครับ ใส่รอไว้พี่มิกครับ
ครับ
พี่มิกอันนี้ลูกอะไรครับ
สี่เหลี่ยมฮะ
สีอะไรเอ่ย
เขียวฮะ
สีเขียวครับอันนี้
สามเหลี่ยมสีเหลืองครับ
สามเหลี่ยมโอเคครับ โอเคครับ พี่เทน
ครับ
ใส่เสร็จยังครับ
ใช่แล้วครับ
ไหนเอามือมาโอเคทำอย่างนี้ลูกกำมือดิ
อ๋อ
แบมือ แบมือ
ก็จะมีวิธีการนะ
ทำตาม
แล้วนี่จริงๆแล้วนี่พี่เมย์สอนเด็กทั้งหมดกี่คนนะครับในโรงเรียนแห่งนี้ครับ
ก็ หลักๆเลยก็มี4คนเนี้ยค่ะส่วนคนอื่นก็คือแบบถ้าว่างจาก ที่ครูเกตหรือว่าครูสอน
ครับ
ก็จะเข้ามา
สอนมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โห
ที่โรงเรียนแห่งนี้ก่อน
ตอนนี้ก็คือ เพิ่งจะเข้ามาสอน
ครับ
ค่ะเพราะว่าผอ.เพิ่งจะย้ายเข้ามา
แล้วก่อนหน้านี้แหละครับก่อน
ก่อนหน้านี้ก็คือสอนตามผอ.มาค่ะเราจะอาสาช่วยผอ.เข้า
ครับ
ตอบแทนค่ะ
แล้วจริงๆลึกๆเลยที่พี่เมย์เนี่ย มาสอนเนี่ยความรู้สึกยังไง
อยากช่วยค่ะ
อยากช่วย
ค่ะคือเรามีโอกาสเรียนแล้ว
ช่วยใคร อืม
เรารู้แล้วเราก็อยากให้น้องเนี่ยรู้
อืม
พัฒนาการดีๆเพื่อที่จะได้ไปเรียนรวมกับเพื่อนที่อยู่ในชั้นได้ค่ะ
อืม อืมอ๋อ แล้วพี่เมย์รู้สึกยังไงบ้างกับทุกครั้งเนี่ยที่ได้สอนเขาแล้วเขาก็มีความรู้ได้ทักษะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ
อย่างแรกเลยคือสนุก
สนุกก่อน
ได้มาอยู่กับเด็กๆสนุก
อืม
อย่างน้อยก็ทำให้เขารู้ทำให้เขาแบบว่ารู้ว่าอันนี้คืออะไรเราจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อื ม
แล้วก็อย่างสองเลยคือมีความสุขอะ
แล้วเด็กๆล่ะครับ ชอบไหมครับเรียนกับครูใครชอบยกมือขึ้นหน่อยใครชอบเรียนกับครูเอามือลงใครสนุกกับครูยกมือหน่อย ในฐานะที่คุณครู ดูแลเรื่องการเรียนการสอนอยู่
ค่ะ
คุณครูประเมิน พี่เมย์เป็นอย่างไรบ้างครับครับ
พี่เมย์เยี่ยมมากหัวไว
ครับ
อย่างกับคุณครูสอนแบบแค่รูปทรงเขาจะเก่งพวกคณิตศาสตร์อะไรด้วยนะคะ
อืมอืม
จำนวนนับแม่นความจำทั้งที่ตาไม่เห็น เยี่ยมได้
อืมจดจำใส่ใจรายละเอียดแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับครู
ใช่ ใช่ ก็การดูแลน้อง
อ๋อ
ดีมากใกล้ชิดน้องเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อา ซึ่งจริงๆเหล่านี้ก็คือถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ผู้สอนทุกคนควรจะมี
จะต้องมีใช่
อ๋อ ครับ การที่พี่เมย์เดินทางมาสอนเด็กๆที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับก็ไม่ใช่สอนวิชาพื้นฐานให้กับน้องๆกลุ่มพิเศษเท่านั้นนะครับแต่ว่าด้วยความรู้ความสามารถและก็ สิ่งที่มีพิเศษเฉพาะตนนะครับก็เอามาแบ่งปันนะครับให้กับเด็กๆในโรงเรียนแห่งนี้อย่างเช่นตอนนี้นะครับที่ห้องดนตรีนาฏศิลป์นะครับ พี่เมย์ก็เอาความรู้ในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับน้องๆนะครับ
เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปิ่ม
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
จงภูมิใจเถิด เกิดเป็นไทย
อ่ะมิเป็นทาสใคร
ไม่เป็นทาสใครและมีน้ำใจ ล้นปริ่ม
สุดจารำพัน สุดสารบรรยายได้สิ้น แม้เลือดในอก
ใครชอบเรียนร้องเพลงกับพี่เมย์บ้างยกมือขึ้นหน่อย
หนูค่ะ
เอ้ย รู้สึกอย่างไรบ้างที่วันนี้พี่เมย์มาสอนอ่ะ วิทยาก่อน
รู้สึก ชอบค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแรงบันดาลใจด้วยค่ะ
โอ้ยังไงอะครับแรงบันดาลใจ็
ก เขาตาบอดแต่เขาก็ยังสอนแล้วก็เพราะมากเลยค่ะ
อืม
เราไม่เป็นอะไรเราครบ32เราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ
เหรออ๋อขวัญข้าวอะครับขวัญข้าวเคยเรียนร้องเพลงกับพี่เมย์มาก่อนไหม
ค่ะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
ไม่ ครั้งแรกอ๋อเป็นอย่างไรบ้างครับครั้งแรกที่รู้ว่า พี่เมย์จะมาสอน
ก็รู้สึกดีใจค่ะชอบ
อืมชอบยังไงอะครับ
พี่เมย์เขาเสียงเพราะค่ะ
เสียงเพราะ
ทำให้เรามีความสุขมีแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไป
และเห็นพี่เมย์นี่ได้พลังกำลังใจ
ได้เลย
เต็มที่เลยใครได้พลังกำลังใจจากพี่เมย์บ้างยกมือขึ้นหน่อย
เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ครับเรียนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสนุกมากค่ะ
สนุกเหรอ
ค่ะ
สนุกตรงไหนบ้าง
คือเด็กๆเขาให้ความร่วมมือแล้วก็แบบ พร้อมใจกันทำคือเราให้ทำอะไรเอาตรงเลยคือไม่ได้ซ้อมกันมา <laughs> สดเลย
อื มๆๆๆ แล้วจริงๆความสามารถของเด็กๆเขาก็พอมีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่เราแค่มาเติมอะ
แล้วการที่มาเติมเต็ม
ค่ะ
อ๋อร้องเพลงนี่มันเริ่มต้นได้อย่างไร
ก็ตอนแรกเลย ที่เข้ามาเรียนตั้งแต่7 ขวบค่ะปี42
ครับ
พ่ออาจารย์เขาก็แบบ เปิดเพลงนักร้องบ้านนอกให้ฟังดูซิว่าจะร้องได้ไหมลองร้องให้ครูฟังหน่อย
อืม
ก็คือ เริ่มจากการที่ให้เราฟังก่อน โอ้ละนอ ดวงเดือน เอ่ยพี่มาวาวรักเจ้าสาวคำดวง
โอกาสของ พี่เมย์ตอนเด็กๆล่ะครับเป็นเหมือนน้องแบบนี้ไหมครับ มีคนมาดูแลมีคนมา support การเข้าถึงการศึกษา
เด็กตาดี ยุคนั้นก็คือ ไม่ค่อยยอมรับเราเท่าไหร่
อืม
ตอนแรกๆเลยนะคะตอนแรกเลยก็เขาก็จะไม่ยอมรับเท่าไหร่
อืม
แต่พออยู่กันนานๆมันจะชินไปเอง
ครับ
ทุกคนก็จะมาค่อยๆมาทีละคนสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยไป ก็จะช่วยกันแหละสมมติครูเขียนบนกระดานเราก็จะถาม
ครับ
ครูเขียนอะไรอะ จะอ่านให้ฟัง
อ๋อ
เราก็จะเขียนอักษรเบรลจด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 เอาไว้
ครับ
ค่ะ
ตอนเด็กๆนี้เรา คิดยังไงเราอยากจะออกไปข้างนอกไหมครับอยากจะออกไปสัมผัสไหม
อยาก เพราะว่า <laughs> คือเพื่อนๆนะวิ่งเล่นกัน
อืม
เราได้ยินเสียงเราก็อยากไป
อืมแต่ว่าการที่ได้เจอผอ
ค่ะ
ท่านชวนหรือท่านบอกกับเรายังไง
ได้ โยนก้อนหินใส่เพื่อนไหมตอนแรกเลยนะคะ
อืมๆๆๆ
โยนค่ะหนูโยนจริงๆ เข้ามาล้อ
อืม อ๋อ
คือผ่านมาก็ล้อเอ้ยบอดมึงทำอะไรวะอะไรอย่างงี้
อา
เฮ้ยโอ้โหชื่อเรามีไง <laughs> มันเรียกเราแบบนี้เราก็แบบ
อืม
เอ้ยอย่านะอย่ากลับมานะ
ทำยังไง
ก็คือเราก็จะเอาก้อนหินรอไว้เราก็จะรู้แหละคือเวลาเนี้ยมันจะกลับมามันต้องผ่านบ้านแล้วแน่
อืม อืมอืมๆ
เราก็เลยแบบเคลี้ยงไปเลยปั๊บ โอ๊ยบอกแม่แน่อะไรเงี้ยแกก็ปั่นจักรยานไปพ่อก็เข้ามาที่บ้าน
อ๋อ
บอกว่านี่ใช่ไหม
ตอนนั้นตกใจไหม
เราใช่ไหมตกใจค่ะ
อืม
นึกคือเราไม่รู้หรอกใครมาเราใช่ไหม ที่เป็นคนเคลี้ยงก้อนหินใส่เพื่อนน่ะเพราะอะไรเขาถามเคลี้ยงเขาทำไม เขาบอกว่าหนูเขามาเรียกหนูว่าอีบอดอีตาบอดทำอะไร
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ผอคนนั้น
ค่ะ
เขาบอกเราว่า
อยากไปโรงเรียนไหมแบบเพื่อนๆไหม
อ๋อ เรารู้สึกยังไงบ้างที่เรารู้จักคำว่า โรงเรียนสังคมและเรามีเพื่อน
หนึ่งเลยเรามีเพื่อนสอง เราได้เรียนมีการศึกษา
อืม
มีความรู้
ครับ
กิจกรรมนี้แหละมันทำให้เราได้เจออะไรเยอะแยะ
อืม
ทำให้เราเจอเพื่อนต่างโรงเรียนเจอสังคมใหม่ๆเจออะไรเงี้ย
อืม แล้วทุกวันนี้พี่เมย์มาโรงเรียนน่ะครับ มาอย่างไรครับ
ก็ให้ตาค่ะขับรถมอไซค์มาส่งที่ โรงพยาบาลศรีประจันค่ะแล้วก็ผอ.ก็ ไปรับ
เป็นผอคนเดิม
ก็คือ คนเดิมเลยคนแรกเลยที่ไปถามเราว่าเอาก้อนหินเคลี้ยงเข้ามาใช่ไหม
มอบมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
เข้ามาเทอมที่2ก็คือย้ายจาก4โรงเรียนที่เป็นผู้บริหารที่ทำกิจกรรมเรียนร่วมมาค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับ
อยู่ที่นี่ค่ะมาอยู่ที่นี่ก็เจอเด็กพิเศษอีกก็คือเจอโดยบังเอิญด้วยแล้วก็คือเราก็เลยคัดแยกเริ่มจากการคัดกรองเลยก็เลยและเรามีผู้ช่วยคือน้องเมย์
อืม ครับ อืม ครับ
ที่บอกครูเมย์
น้องเมย์พูดคำว่าผอเนี่ยตลอดทั้งวันนี้นะครับผมว่าไม่ต่ำกว่าหลายสิบครั้ง อะไรคือสิ่งที่ทำให้ครูรู้สึกว่าต้องพาเขาออกมาจากบ้าน
พอสื่อไปแล้วเนี่ยคือตากับยายเลี้ยงดูเขาพ่อแม่ก็ไปอยู่ที่อื่น
อืม
ก็เลยคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาต้องอยู่คนเดียวอะเพราะนั้นเขาต้องมีการศึกษาต้องช่วยเหลือตัวเองอยู่ในสังคมได้คิดแค่ตรงนั้น
ครับ ในเมื่อไม่ได้มี รูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อคนพิการ
ค่ะ
ครูจัดรูปแบบ การเรียนรู้ให้เขาอย่างไร
ก็เรียนแบบว่าไม่ตัวเองก็ไม่ได้จบการศึกษาพิเศษจบแต่วิชาชีพครูเฉยๆก็อาศัยว่า ทักษะความเป็นครูเนี่ยเอาใกล้ชิดตัวเราไว้ก่อน
อืม
อยู่นั่งใกล้เลยแล้วก็เรื่องการเขียนเราก็จะเอ๊ะจะสอนเขายังไงเนาะเอางี้แล้วกันน้องเมย์ฟังเพลงไปก่อนพอฟังเพลงเขาร้องได้อันที่หนึ่งเนี่ยคือร้องเพลงจนกระทั่งร้องเพลงได้หลายเพลงอันหนึ่งเขามีทักษะเรื่องการร้องเพลงแล้วพอแล้วนั้นไปเขาบอกหนูอยากเรียนแบบเด็กๆคนอื่นบ้างเราก็เลยเอ๊ะทำไงมานะนะคะเอากระดาษ
อืมอืม
A4 เนี่ยใช้ดินสอเนี่ยลากเป็นกอไก่
อ
แรืงๆเพื่อที่จะให้เขาจั
ม อืมให้สัมผัส
บกอไก่ถึงคอนกฮูกได้ภายในเวลา3วัน
ครับ
ด้วยความที่อยากเรียนพยัญชนะ
อืมครับ
นะหลังจากนั้นเนี่ยพอออกอานิสงส์ที่ได้ทำตรงนี้ปุ๊บมันมีเด็กตาบอดมีเด็กใบ้เข้ามาเด็กสติปัญญาเข้ามาการศึกษาพิเศษเกิดขึ้นในปี
อืม
2545
พี่เมย์ก็มาทำหน้าที่เป็นครูเขามาทำหน้าที่เป็นครูที่โรงเรียนนี้ได้อย่างไรครับ
ค่ะ ก็จะโทรคุยกันว่าน้องเมย์ตอนนี้น้องเมย์ทำอะไรเรียน
อืม
ยากไหมกศน.เขาก็บอกว่าก็ไม่ยากหรอกค่ะคุณครูแต่สื่อหายากมากเลยหนูไม่มีงานทำเลยตรงนี้ หนูอยากไปช่วย คุณครูสอนอ้าวโหดีเลยเพราะว่าของครูเนี่ยมีเด็กพิเศษเหมือนกันอยากให้หนูมาช่วยเพราะหนูนะเป็น
อืม
คือทำได้หลายอย่างตั้งแต่เรื่องการสอนการบวกเลขการดนตรี
อืม แล้วทุกวันนี้นะครับวันนี้ลูกศิษย์เรามาทำหน้าที่ทุกวันนี้ครูเห็นลูกศิษย์ทำหน้าที่ไปรับไปส่งทุกวันครูรู้สึกอย่างไรบ้างกับ
อ๋อ
ความช่วยเหลือที่เคยมีในวันนั้นแล้วก็ทำให้เขาเติบโตและแข็งแรงมาถึงวันนี้
ก็ปลื้มใจนะคะที่ว่า เด็กที่เราคิดว่าเขาจะไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยกลับกลายเป็นเพชรเม็ดงามแล้วสามารถกลับมาช่วยเหลือสังคม
ครับ อืม อืม
ช่วยเหลือน้องๆเขาไม่เคยเหนื่อยไม่เคยบอกว่าวันนี้หนูเหนื่อยมากหนูไม่มาได้ไหมคะพรุ่งนี้ไม่มีเนี่ยตรงนี้มันเป็นอะไรที่
อืม
เราภาคภูมิใจที่เราได้สอนเขาไปแล้วเขากลับมาคืนสู่สังคม
อืม อันนี้ก็เป็นบ้านของ
น้องเมย์
น้องเมย์นะอยู่กันกี่คนครับเนี่ยครู
5 คน5 คนประมาณ
เป็นเวลากี่ปีแล้วครับที่ต้องทำหน้าที่ในการ
โอ้ก็ตลอดค่ะตั้งแต่เขาจบ
มารับมาส่ง แล้วหน้าที่ของครูจะต้องมาส่ง น้องอีกนานขนาดไหนครับ
ก็จนกว่าน้องเมย์จะมีงานประจำหรือว่าอาจจะมีงานทำที่เป็นถาวรเพราะการฝึกของคนตาบอดเนี่ยเราได้แบบอย่างจากครูอีทครูอีทคือครูที่อยู่ศูนย์การศึกษาพิเศษ
ครับ
เขาสามารถเดินทาง ไปทำงานหรือเดินทางกลับกรุงเทพเนี่ยได้เองโดยอาศัยทักษะ
อืม ครับ
ใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องพาเขาไป ตรงนี้จุดตรงนี้อาจจะทำงานในสุพรรณ
อ๋อ ครับ อืม
และกลับมาพักบ้านทำยังไงที่เขาจะ เดินทางจากสุพรรณมาลงรถและต่อรถณตอนนี้ก็คืออยากให้เขาได้ไปอบรมเสร็จเนี่ยกลับมาสุพรรณ
อืม ครับ
เพื่อที่จะทำงานในสุพรรณแล้วก็เนี่ยคือจุดปลายทาง
ครับ รอให้กำลังใจ
ค่ะ
อีกก้าวหนึ่งของ พี่เมย์สู่อาชีพที่
มั่นคง
มั่นคงนะครับก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อซักถามข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของคนพิการก็สามารถโทรไปได้ที่หมายเลข1479ตลอด24ชั่วโมงนะครับคนพิการทุกคนต้องมีงานทำได้อย่างแน่นอนนะครับคุณครูคิดว่าเรื่องราวของพี่เมย์จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังรับชมรายการเรื่องอะไรบ้าง
ก็อยากฝากไปถึงอย่างน้อยสุดเนี่ยคือผู้ปกครอง
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะลูกไม่พิการแต่ว่าลูกไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกท่านคิด
อืม อืม
ขอให้ท่านเนี่ยได้นึกถึงว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยคนที่ลำบากกว่าเราเยอะคุณมีลูกที่ปกติแล้วเนี่ย
อืม
คุณต้องเขาเรียกอะไรล่ะ
ดูแลให้ดีที่สุด
ดูแลเหมือนผ้าขาว
อืม
อะไรที่มันหนักก็หาวิธีทางอะไรที่เสริมแรงเขาได้แรงบันดาลใจเสริมให้เขาเพราะนั้นเนี่ยทำให้ลูกของคุณเนี่ย
อืม
มีความรู้ความสามารถโดยตัวของคุณเองอันดับหนึ่งบ้านที่หนึ่งพอบ้านที่สองเราจะดูแลง่าย
อืม ครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยหลานของยายเนี่ยไปทำหน้าที่เป็นครูไปสอน เด็กๆเนี่ยภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจมาก
ถ้าสมมุติว่า วันนั้นไม่ได้โอกาสหลานของเราเนี่ยตอนนี้จะเป็นอย่างไร
ก็ว่าคนธรรมดาไม่รู้อะไรเลย
แสดงว่าการศึกษานี่เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะ
ใช่
ที่โรงเรียนนะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยเขายกมือไหว้ หลานของยายแล้วก็บอกว่าขอบคุณมากนี่คือสิ่งที่
ภูมิใจเนี่ย
ภูมิใจ
จะถึงร่างพิการก็ยังมีคนนับถือว่าเป็นคนซ่อนเขาได้
อืม อืม อืมอืม
ก็มีผู้บ้านอะไรล่างนี่เงินเขาด้วย
อ
ที่ร้องเพลงมาก็ว่าให้ครูเนาะไปฝากธนาคาร
ื ม ก็วันนี้เนี่ยได้ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว
ใช่
ขนาดนี้กลับมาที่บ้านนะครับยัง นี่อันนี้เขาทำอะไรอยู่
ตะไคร้ก็ตัดเดี๋ยวตัดโคนแล้วก็ช่างเป็นโล
โลละเท่าไหร่
10 กว่าบาทตอนเนี้ย
โลละอ๋อก็หารายได้เนาะ ชีวิตเรารู้สึกอย่างไรบ้างครับที่พามาถึงวันนี้
มันเป็นอะไรที่แบบเกินความคาดหมายนะคะจากเด็กคนหนึ่งที่มัน
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะจนวันนี้สามารถให้ความรู้คนอื่นได้
ครับ อยากจะ พูดหรือว่าอยากจะขอบคุณในสิ่งที่ผ่านมายังไงบ้าง
ก็ขอบคุณเลยอย่างแรกตากับยายนะคะที่เลี้ยงมาแล้วก็ ขอบคุณพ่ออ
อืม
ที่ให้ทุกอย่าง
อืม
กับเรา
ครับ
ขอบคุณโอกาสนะคะแล้วก็ ขอบคุณคุณครูที่โรงเรียนทุกคนเลยที่ช่วยกันมาช่วยสอนมา
แล้วถ้าวันหนึ่งที่เราได้รับโอกาสแล้วเราไม่เดินไปหา มันเนี่ยคิดว่า
โหมันก็น่าเสียดายนะ
น่าเสียดาย
ค่ะ
นี่มีหลายคนนี่มีโอกาสในชีวิตเยอะเลยนะ
ค่ะ
แต่ไม่หยิบฉวยนี่อยากจะบอกอะไรกับเขา
โอ้คือถ้ามีโอกาสอะคว้าไว้ก่อนเลยดีกว่า
อืม
ไอ้ทำได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรอะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ขึ้นอยู่กับใจเราแหละค่ะ
ขึ้นอยู่กับใจ
ค่ะ
ทำไม
ก็คือถ้าเราคิดว่ามันทำได้ก็คือทำได้
อืม พี่กับ ทุกคนในรายการก้าวที่กล้านะครับเป็นกำลังใจให้ พี่เมย์ในการก้าวเดินต่อไป
ค่ะ
ในวันต่อๆไปเพื่อตนเองและก็ผู้อื่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางรายการของเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มีความฝันแล้วก็กำลังเดินตามความฝันของตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับสังคมจะน่าอยู่ได้ถ้าหากว่าพวกเราทุกคนต่างใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้ออาทรนะครับวันนี้เวลาของรายการก้าวที่กล้าจบลงแล้วนะครับผมและก็แขกรับเชิญแล้วก็พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีพร้อมกันนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
สำหรับคนพิการที่ต้องการมีงานทำหรือเข้าไม่ถึงสิทธิของตนสามารถโทรได้ที่หมายเลข 1479 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและหากผู้ชมท่านใดอยากจะแนะนำติชมรายการสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ก้าวที่กล้าหรือรับชมรายการย้อนหลังทาง YouTube Channel ก้าวที่กล้าครับ